วันนี้จะพาทุกคนมาปั้นคันแทนานะคะ รอบที่ 4 แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาทำงานหนักอีกแล้วค่ะ ในบรรยากาศกลางทุ่งนาค่ะทุกคน ปะ เฮาไปเริ่มเฮ็ดงานกันเลยค่ะ เดี๋ยวพอสายๆ มาย้านมีฝน เพราะตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มมากค่ะ มองไปทางไหนก็คือแบบว่าท้องฟ้าครึ้มมากๆ ค่ะ ตอนนี้หนูแหม่มก็สิมาปั้นคันแทนาเด้อจ้าทุกคน มาเป็นกำลังแรงใจซอยหนูแหม่มแหน่จ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเฮ็ดงานนำกัน ถ้าแต่เว้าหลายเดี๋ยวมันสิแบบว่าบ่แล้วง่าย ไปเฮ็ดงานดีกว่า มาเป็นกำลังแรงใจให้หนูแหม่มแหน่เด้อจ้า ปั้นคันแทนาให้มันแล้วไวๆ เอาคันแทปั้นคันแทนี่ล่ะ โอ้ บักจบกับบักจอกกับบ่ใคร่เข้าดอก คันแทก็ขาดดีดี จักสิเฮ็ดแนวใดจั่งสิอยู่ ปั้นบัดใดก็ขาด ปั้นบัดใดก็ขาด เฮ็ดฐานมันไว้ก่อน เพื่อให้มันเสมอกันเสร็จแล้วก็ค่อยเอากระสอบมาใส่ เอาผ้ายางมาปูจั่งซี้นะ เราต้องเฮ็ดฐานรากมันก่อนค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดฐานให้มันเสมอกัน มันก็เป็นฮอยเป็นร่องลงมาสิ เฮ็ดให้มันรั่วอีกเหมือนเดิม หญ้ามันหลาย มันคาบักจอบ บักจอบก็บ่ค่อยคมเนี่ย จะร่อนยังไงก็ บักจอบมันอยู่ โอ้ย บ่ได้ดังเลยบักจอบเนี่ย ดินมันเป็นแบบ ดินมันเป็นลมๆ มันเป็นแบบเหมือนมันเป็นขี้ตมแหม ปั้นยาก
แม่ แม่ ปลาไหล ปลาไหล
ไม่ใช่ปลาไหล มันเป็นไส้เดือน
เอ้า ไส้เดือนเหรอ
ครับ
นึกว่าปลาไหล แล้วปลาไหลมันต้องเป็นลักษณะยังไง
ตัวใหญ่ๆ กว่านี้หน่อย นี่ตัวมันเล็ก
แต่นี่ไส้เดือนใหญ่
ครับ
หนูว่าแบบนี้มันน่าจะต้านทานน้ำบ่ไหวดอก ลองทำดูไปก่อน ทำเลยก็จะอันนั้น
โอ้ย เหนื่อย ไปเข้าฮ่มยังไง
หนูอยากเบิ่ง
อยากเบิ่งอยู่ในฮ่ม
ฮ่มไปละ
โอ้ย เมื่อยแท้วะ ปั้นบ่ฮู้แล้วจักเทื่อ
อุ้ย ลมก็เย็นดีเลย แม่ยืมมาจกของไผมาเนี่ย
ของปู่เหวยไง คลอนคลอนคือเจ้าของ
ปู่เหวย ปู่เหวยคือใคร
โอ้ย กับปู่เล็กไง อย่าสอนอะไรไง
อ๋อ
หนูหวัดดีปู่ไหม ฮะ
หวัดดี
ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะ มันไม่น่ารัก
หวัดดี
เข้าไปหวัดดีใกล้ๆ พ่อของพ่อหนูเลย
ฮะ
พ่อของพ่อหนู อย่าดึงบักหล่า มันสิบาดมือเด้เนี่ย มันเป็นหญ้าหวายลูก ลูกกับพ่อแฮง จั่งแม่นดื้อดื้อ เว้าบ่ฟังความ เฮ้ย ทุกคน ปั้นบ่แล้วง่ายดอก ผลงานตอนนี้ก็คือ ได้อยู่นิดนึง <laughs> 20 เปอร์เซ็นต์ หนูแหม่มจะเฮ็ดเป็นฐานมันก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปซื้อผ้ายางสีดำมาปู เพราะว่าตอนออกมายามมื้อกี้อะ ร้านเขายังบ่ทันเปิด เพราะออกมาเร็ว แล้วร้านค้าก็ยังไม่เปิด หนูแหม่มก็จะต้องขี่รถวนเข้าไปในตัวอำเภออีกค่ะ เพื่อที่จะมาเอามามุงรอบให้มันกักน้ำ แล้วก็เอากระสอบใส่ดิน แล้วก็มากั้นข้างหน้า แล้วก็ปล่อยให้มันราบลงไปจั่งซั้นน่ะนะ ในความคิดนะ คือตอนนี้เหนื่อยแฮงค่ะทุกคน ขอกำลังแรงใจทุกคนแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มันสิโดนเกินไป เดี๋ยวทุกคนสิเหนื่อย สิบ่อยากเบิ่งจั่งซี้นะ แต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าขั้นตอนการเฮ็ดการทำเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะคะทุกคน ไม่ได้ว่าเฮ็ดงาน 5 นาที 10 นาทีจะแล้วนะคะ มันเป็นครึ่งวันพุ้น บางหม่องอะเป็นมื้อเลยนะทุกคน คือแบบทำงานก็เฮ็ดแบบจริงๆ จังๆ อะนะ บ่ได้เฮ็ดแต่พอสิสร้างภาพ คือนี่ ผลงานที่ได้ก็คือเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแหน่แล้ว แต่ว่าดินมันเป็นขี้ตมขี้โคลน มันก็ค่อนข้างที่จะเฮ็ดยากสักหน่อยหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ